สวัสดีครับ มาชวนดูบุพเพสันนิวาสครับพี่ป๊อป
แป๊บแป๊บ
พี่ <laughs> ป๊อป
ไม่น่าดิเอ้ยมันมีแบบแอปใส่แอปปะวะ
เอ้ย โอ้ย มีใส่แอปด้วยเหรอ
มี
พี่ต้องหาที่ไฟสว่างสว่างแบบผมพี่
ไม่ได้วะนี่
<laughs> ไอ้โห
ได้หน่อยนึงได้หน่อยนึง
บิงบิงด้วยว่ะ
วิ่งวิ่ง
เอ้าเอ้า
เพิ่งกลับมาจากงานเลยเนี่ย
โหผมเห็นแล้วพี่โอ้โห อย่างแตกครับผม
เออสุดยอด
วันนี้ยังไงเนี่ยละครเนี่ยพี่
วันนี้นี่ก็เอ้ยวันนี้เขาบอกสนุกมาก มันซีนเหรอเราต้องอะไรนะหึงกันใช่ไหม เหมือนหึงกัน
ไม่ใช่ พี่หึงกับเบลล่าไม่ใช่พี่หึงกับผม
นั่นแหละนั่นแหละหมายถึงว่า มันถึงไอ้นี่ไงที่แบบมันจะชอบไปยุ่งกับหมื่นเรืองปะ หมายถึงตัวนางเอกอ่ะ
ใช่
นี่เป็นคนเล่นเองยังจำไม่ได้เลยจริง
หายไป2 ปี
เออ
ผมไม่เจ
ไงวันนี้
อท่านหมื่นเลยครับท่านหมื่นงานยุ่งจริงเลยครับ
โอ้โหอยากเจอมากเลยหมื่นเรือง นี่เหลือกี่นาทีเนี่ยอีกประมาณสัก15 นาทีปะละครมาแล้ว
ใช่พี่
วันนี้อยู่กับใครวันนี้อยู่กับใครเนี่ยนี่อยู่หน้าทีวีปะเนี่ย
ทีวีอยู่ข้างในครับนี่อยู่บ้านเพื่อนครับ
อ๋อ บ้านใครวะ
อย่าไม่อยู่ไม่ใช่บ้านพี่ซูซี่แล้วกัน
<laughs> บ้า ยิ่งเป็นประเด็นอยู่ซูซี่อะไร ไม่จริงนะครับใครดูไลฟ์อยู่นี่ ซูซี่นี่เป็นน้องสาวเราแค่ปลื้มใช่ปลื้มในความสวยเฉย
ใช่ครับ ที่จริงปลื้มทั้งกองนะครับ แต่พี่หลุยปลื้มไม่ได้ <laughs> เพราะพี่นุ่นทำตา
<laughs> หลุย หลุยปลื้มไม่ได้หลุย เออ
พี่นุ่นทำตาไง
น่าจะชวนหลุยมาอีกคนหนึ่งว่ะ นะ
มัน
น่าชวนหลุยเข้ามาไลฟ์อีกคนหนึ่ง
ไลฟ์ได้สองคน
อ๋อ
เปล่าวะ
อ๋อเหรอ เอาปั้นมีงานอีกป่ะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีพี่
พรุ่งนี้เหรอ
ผมยังร้องเพลงบุพเพสันนิวาสไม่ได้เนี่ยพรุ่งนี้ผมจะต้องไปร้องเนี่ย
จริงปะเนี่ยสดป่ะสดป่ะ
ผมไม่มีเวลาไปอัดอะดิผมเลยต้องร้องสด
เฮ้ย เฮ้ยร้องสดร้องสดลืมไป
ผมจะให้แฟนคลับช่วยร้องอยู่เนี่ย ร้องไม่ได้ยื่นไมค์ไปให้อ่ะ
เออ เออมา
เจพี่
วันนี้ไปงานก็แบบว่า ก็ไม่ได้ร้องเพลงหรอกไปเดินไปเฉยเดินแบบไปเฉย
เจโด
คนเยอะคนเยอะพรุ่งนี้ก็ไปดูปั้นด้วยนะพรุ่งนี้แฟนคลับทุกคน
ขอบคุณมากครับ พี่โป๊ปเป็น
ไป
เต็มทั้งเดือนแล้วนี่
เอาใจช่วยหมื่นเรืองด้วย
ครับพี่เจอกันพี่
ดูละครด้วยดูละครด้วยครับ
ดูละครด้วย บ๊ายบาย เจอกันครับ